ควรตั้งรหัสผ่านแอปธนาคารยังไง ให้จำได้และปลอดภัยครับ
เดี๋ยวนี้แอป Mobile Banking นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันละเราไปซื้อของตามตลาดเดี๋ยวนี้เราก็เรียกว่าโอนเงินผ่าน QR ผ่านอะไรบ้างก็ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้นนะครับมันก็มีเรื่องที่ต้องระวังอยู่บ้างนะครับแอป Mobile Banking ปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่ามีมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะต้องมี2อย่างนะครับก็คือสิ่งที่เราจำได้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ Password อาจจะเป็นเรื่องของ PIN กับสิ่งที่เรามีโดยส่วนใหญ่ก็คือตัวมือถือของเรานะครับแปลว่าถ้าเกิดไม่มี2สิ่งนี้เนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ ทีนี้คำถามคือว่าแล้วจะตั้งไอ้รหัสให้มันปลอดภัยยังไงแล้วเรายิ่งมีหลายแอปแล้วเราควรจะตั้งเหมือนกันไหมหรือควรจะตั้งแตกต่างกันอันนี้ข้อแนะนำนะครับ1รหัสมันต้องเป็นความลับเป็นสิ่งที่เรารู้คนเดียวนะครับไม่ควรเอาข้อมูลที่คนอื่นอาจจะล่วงรู้ได้เช่นเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์เลขที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าคนทั่วๆไปที่เขามาหาข้อมูลจากเราเนี่ยเขาก็อาจจะรู้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ตั้งให้เรียกว่าซับซ้อน เรารู้คนเดียว แต่เราก็ต้องจดจำได้นะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์ว่าตอนที่เราใช้เราก็ไม่ลืมเหมือนกันแล้วถ้ามันมีหลายอันนะครับก็ควรจะแยกไม่ใช้ password หรือ PIN เนี่ยชุดเดียวกันเพราะว่าเขารู้เขาก็รู้ทุกแอปเลยก็น่าจะปลอดภัยกว่าที่จะไปใช้ทุกธนาคารเหมือนกันหมดเราก็พยายามเปลี่ยนรหัสเนี่ยข้อแนะนำก็อย่างน้อยสักประมาณ6เดือนเนี่ยก็เปลี่ยนรหัสบ้างนะครับไม่งั้นรหัสเราหลุดรั่วไหลไปที่ไหนก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็อาจจะเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนะครับ